สวัสดีค่ะ เจอกับนัทอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เอ่อ จะมาทำคิ้วอีก เอ่อ แต่ว่าคลิปนี้จะทำเป็นคิ้วแบบ เอ่อ เขาบอกว่ากันน้ำอ่ะ สำหรับหน้าฝนน่ะเหมาะมากเลยอะค่ะ ยี่ห้อเธอนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ เขาบอกว่าเป็นเนื้อเจล Eyebrow Tattoo Waterproof เนื้อน้ำ ทนน้ำและทนต่อความมัน สาม ดี ทะลุมิติ โอ้โห สรรพคุณเลิศมาก แบบนี้ต้องลองนะคะ เราลองเขียนกันเลยดีกว่านะว่า มันจะกันน้ำจริงหรือเปล่า แต่ว่าวิธีการเขียน วิธีการเขียนนะคิดว่า มันน่าจะมีการวาดโครงคิ้วก่อนดีไหมอ่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว คือมันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ มันจะมีแปรงเนี้ยค่ะ มีแปรงมีตรงที่ปัดคิ้วตรงนี้ ที่ปัดคิ้วมีแปรง หัวแปรงก็จะมีสี น่าจะเขียนง่ายเนาะ เราต้องลอง แต่ว่าวิธีที่น่าจะทำก็คือวาดโครงคิ้วก่อนดีกว่า เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ เอาแบบที่เราถนัดเนาะ อันนี้ทาแป้งแล้วนะคะ วาดโครงก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงตรงที่เขียนคิ้วที่เป็นเนื้อเจลนะคะ เหมือนเดิม วาดหางคิ้วตามโครงที่เราเขียนคิ้วไว้นะคะ อ่า เดี๋ยวตรงหัวคิ้วไว้ก่อน เวลาวาดคิ้วนะคะ วาดโครงคิ้วให้วาดเบาๆ ให้ให้ทำมือเบาๆ เพราะว่าถ้ามันหนักเกินไปเส้นมันลงลึก มันจะไม่สวยอะค่ะ มันจะ มัน มันจะลงลึกแล้วเนื้อดินสอมันจะฝัง เอาแบบเบาๆ เบาๆมือนะคะ เหมือนคล้ายๆเรา เวลาเราจะวาดรูปเราวาดโครงอะค่ะ หลอดดินสอให้ไหลนิดนึงนะคะ เพื่อความคมคมชัด จริงๆแล้วคิ้วข้างเนี้ยของเรามันจะ เวลาเราเขียนสังเกตไหมคะ คิ้วเรามันจะสูงข้างนึงจะต่ำข้างนึง ให้เรามอง เวลาเราเขียนคิ้วตัวเองเวลาเราส่องกระจกนะคะ เราคิดว่าเราเท่ามันเท่ากันแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราเวลาเราถ่ายรูปอ่ะ เราจะสังเกตตัวเองได้ คือแบบมันชัดเจนที่สุดอ่ะ ว่ามันคิ้วมันเท่ากันหรือเปล่า โอเค อันนี้คือแบบว่า คิดว่าโค้งได้แล้ว ต่อไปนะคะ จะมาใช้ตัวนี้ อ่า แล้วก็บีบขึ้นมานะคะ บีบ บีบขึ้นมานิดนึง แล้วก็แต้ม เนื้อจะแห้งหรือเปล่านะ